กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ก็ในคลิปนี้ก็จะมาสอนการ render path นะครับ อันนี้ก็เป็นงานของพี่ตุ๊กแล้วกัน ก็ไม่รู้ว่าลงช้าไปหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็มีคนขอมาก็จัดให้ครับ แต่ก็เนาะ อันดับแรกก็เซตโปรเจกต์กันก่อนนะฮะ เซตไว้นี่แล้วกัน เห็นละ เปิดโปรเจกต์นะครับ ตัวอันที่เราต้องทำก็เป็นตัว work นะฮะ เข้าไปนะครับ นี่ผมลอง render ไว้ก่อน เอาละ เข้ามาก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ครับ ไปที่หน้าต่าง พี เอส พี ก่อน ขาวจั่วเลยครับผม เอาละ อันนี้ผมขอปรับเป็น render preview สองจุดศูนย์ นะครับ เพื่อจะให้คอมมันกระตุกเวลาจัดแสง มันทันเลยเก็บก่อน เอาละครับ ก็แล้วก็จัดแสงก่อนนะครับ ผมก็จัดแสงแบบพื้นฐานแล้วกัน อันนี้มันไม่มีใช่ไหมฮะ ก็ไปเปิดครับ โชว์ครับ เลือก เอ่อ lighting อยู่ไหน อยู่บนๆหน่อย โอเค ได้ละ เล็กจังเลย อ่า สว่างแล้วทีนี้ เออ ไม่ใช่สว่างใหญ่ละ เริ่มหลงแล้วเนี่ย โอเคครับ กดเจ็ดนะฮะ ก็ดูแสง แสงมันประมาณนี้แล้วกัน ก๊อปมันออกมา สร้างคีย์รองนะครับ สร้างแสงรอง ก็เอานี้แล้วกัน ที่มันมาจากด้านหลัง เล่นลงหน่อยที่รู้ว่าอันไหนอันไหนแสงหลัก อันไหนแสงรอง ครับผม ไปที่แสงหลักของเรา ตั้งค่านะครับ เอาแสงแค่จุดเก้าแล้วกัน หนึ่งมันแรงไป ใส่เงาให้มัน เอาสี่พันเลย ครับ อันนี้ filter size สิบเจ็ด อันนี้ถ้าค่ายิ่งมากก็ทำให้เงามันมีคล้ายๆว่าเงามันบางๆครับ แต่ถ้ายิ่งค่าน้อยก็ทำให้เงามันคม ซึ่งผมไม่ค่อยชอบเงาคมเท่าไหร่ เอาสักประมาณนี้แล้วกัน ครับ จะเห็นว่ายังไม่มีเงานะครับ กดตรงนี้ ผมจะเห็นว่าไม่มีเงาละ ตรงนี้นะ ครับผม ลอง render ดูสิ เดี๋ยวลองตั้งค่าก่อน ก็เลือก render แบบ Mental Ray นะฮะ ตรง file name นี้ลบทิ้งนะครับ แล้วก็คลิกขวาเลือก scene แล้วก็ขีด ขีดนี้ฮะ คลิกขวาข้างหนึ่งเลือก render layer ขีดนะครับ คลิกขวาหนึ่งเลือก render layer สกุลก็ให้เป็น เอส จี ไอ แล้วกันเพื่อความเล็ก แล้วก็เฟรมมันก็ใช้อันนี้แล้วกัน ใช้สักสาม เริ่มแต่เฟรมที่หนึ่งสิ้นสุดเฟรมที่ แปดสิบ นะครับ เพราะว่า animate ถึงเฟรมที่ แปดสิบ เซตกล้อง ยังไม่ได้สร้างกล้องเลย สร้างก่อนแล้วกัน กล้องนะ มากล้องมาละ ให้เป็นคาเมล่าอย่างนี้ เอาเข้าใหม่ เซตกล้องเลือกเป็นคาเมล่าหนึ่ง ขนาดไซส์ก็ เอช ดี เจ็ดสองศูนย์ นะครับ เอาล่ะ มาที่ Quality นะ แล้วก็ Quality ตั้งค่ามันก่อน เอาข้างบน ปรับให้เป็น Production งานจะได้มีความคมหน่อยนะ ส่วนนี้ อันนี้ก็เขาไม่ให้ใช้ Sun and Sky นะฮะ ก็ไม่ต้องใช้นะครับ แล้วก็ใช้ Image World Lighting นะฮะ เป็นการสร้างรูปโลกครอบไว้นะ อันนี้มันปิดไว้ ก็จะโชว์ก็ได้นะครับ เอามันหายไปไหนเนี่ย ไปไหนเนี่ย เออ ช่างมันเถอะ <laughs> ครับผม ก็ตั้งค่าก่อน อันนี้มันโชว์จอยด้วย ผมปิดจอยก่อน ปิดหมดเลยกัน ใช้ Camera Polygon นะ แล้วก็แสงก็พอละ เนี่ย Lighting โอเคครับ Camera เดี๋ยวผมไปตั้งกล้องก่อน ก็เป็นจะเป็นแบบนี้นะฮะ เปิดเฟรมมันนะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ ขอเลือกมาเฟรมที่ แปดสิบเลยแล้วกัน ครับผม ตั้งค่ากล้องหน่อยให้มันแบบมีความคล้ายๆว่าให้ภาพมันดูยิ่งใหญ่ก็สัก ยี่สิบ ในส่วนของ focus range นะฮะ เห็นภาพกว้างขึ้น มันกว้างไปนะ สองแล้วกัน เอาละ ลอง render ดูก่อน โอเคไหม อ่า ก็ใช้ได้นะครับ ด้านขวานี่มืดไปหน่อย เดี๋ยวใส่ point light เอา เซฟภาพเก็บไว้ มาที่ พี เอส พี นะครับ ใส่ point light เข้าไป ว่ามาตรงนี้แล้วกัน เอาสักจุดสามดูก่อน นะฮะ กลับมา render ดูอีกครั้งหนึ่ง โอเค น่าจะโอเคละ น่าจะแก้อาการหน้ามืดได้เรียบร้อยแล้วครับ หน้าไม่มืดละ ตรงนี้ยังมืดๆหน่อย ไม่เป็นไร เห็นไหม ครับ เคลื่อนสักนิดหนึ่ง เอาละ แล้วก็ความสวยงามหน่อยก็ใส่แค่ว่าฉากหลังนะฮะ ผมขอใส่แล้วกัน ใช้ Final Grade เธอนะฮะ เพื่อทำให้สีภาพมันนวลขึ้น ก็ลอง render ดูอีกครั้งหนึ่ง จะเห็นฉากหลังนะครับ เอาออกได้ โดยการไปที่ไอ้ตรงโลกเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เอาตรง เอาตรงนี้ออก เอาสักครู่หนึ่ง จะเห็นว่าแสงมันออกค่อนข้างสีนวลขึ้นนะฮะ ไปทางชมพูเลยเนี่ย แบบฟุ้งๆ เซฟภาพเก็บไว้ก่อน เอาฉากหลังออกโอเคครับ ก็ได้ภาพนะครับที่เราอยากได้ตอนนี้ ลองเปรียบเทียบดูนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับทิ้งก่อน ระหว่างใส่ฉากหลังให้มันนะครับ กับการ กับการเปิด Final Sketch นะฮะ ตรงนี้ฮะ เห็นว่าแสงมันนวลขึ้น เห็นไหมฮะ แล้วก็สว่างมากขึ้นหน่อย ทีนี้เราก็ได้ภาพเราต้องการละ ก็ทำการ render path เลยนะฮะ แล้วก็มาในส่วนของ Channel Box นะครับ ก็เลือกในส่วนของ Render มาไปในส่วนของ Outrender นะฮะ ในนี้ Channel แรก เอ้ย part แรกให้เราใช้คือ part Character นะฮะ เราทำการสร้างไปก่อน ตั้งค่าเป็นชื่อว่า part ชื่อว่าชาละกันเพื่อความสั้น เห็นว่าไม่มีอะไรนะฮะ ให้เรากลับไปที่ part ของ Master Layer นะครับ เลือกในส่วนของตัวละคร แล้วก็แสงที่มันทำการกระทบกับตัวละครนะฮะ แล้วก็เป็นไอ้พวกนี้ สามแสงนี้นะครับ กดผิด โอเคครับ ได้ละ ก็คลิกขวา ที่ชาที่ layer ชานะครับทำการ add selection ได้เลย นี่ก็ได้แล้วครับ ตัวนี้กลับมาที่ master layer เอ้ย master layer นะฮะ ก็ทำการสร้าง บี จี ให้กับมัน part บี จี นะฮะ ก็เลือกฉากทั้งหมดนะครับ แสงที่ใช้ แล้วก็ทำการสร้าง ครับผม กดตรงนี้มันทำการคล้ายๆว่าสร้าง layer แล้วก็เอาฉากเข้ามาเลยครับ เราไม่ต้องไป add คลิกสองครั้งนะฮะ เป็น บี จี ครับผม ครับ โอเค ตอนนี้ก็จะมายังการสร้าง path เอออะไรนะ rim นะครับ แล้วก็เลือกตัวละครเรานะฮะ ตัวเราแล้วก็สร้างแสงขึ้นมาหนึ่งแสงนะครับ ซึ่งแสงนี้มันเอาไว้คล้ายๆว่าเป็นการทำขอบแสงให้กับตัวละครนะฮะ เอาบนๆหน่อย ซึ่งแสงนี้มันจะไม่ไปเกี่ยวกับ layer ตัวอื่นนะครับ เว้น master layer ปรับให้เป็นสัก ยี่สิบห้า แสงมันจะเวอร์มากนะครับ ครับ มันเป็น rim light จะเห็นกับ มันจะว่า render มา rim light มันจะเห็นทุกอย่างมืดหมดครับ มันจะเห็นแค่ตรงขอบของตัวละครเนี่ยนะฮะ โอเค มานี้ต่อ แล้วตัวละครของเราแสงที่ใช้กับ rim light สร้าง path ครับผมให้เป็นเปลี่ยนชื่อเป็น rim ครับ อันนี้ก็เป็น path เอ โอ นะฮะ ให้เลือกให้เราเลือก ให้เราเลือกทุกอย่างที่มีนะครับยกเว้นแสง ไม่มีแสงเดียวครับ แล้วก็สร้าง path ใหม่ชื่อว่า เอ โอ เอ โอ แล้วก็อันนี้ path สุดท้ายครับ path mask ก็ทำมัน เอ โอ ครับ สร้างขึ้นมา mask โอเคครับผม แค่นี้ก็เป็นการกลับมาทำการตั้งค่าให้กับ path ต่างๆนะฮะ